สวัสดี วันนี้ ผมดีใจมากในที่สุดผมก็ได้ mod นี้มาครอบครอง นั่นก็คือ mod Siren Head V 3.1ถ้าถามว่า เอ้ย Siren Head V 3.1มันมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ คือ mod มันหายอ่ะ อยู่ดีๆ mod ผมก็หาย วันนี้ก็จะมาเล่น mod ที่บอกไปเลยนะ V 3.1แล้วก็มีไอ้การ์ตูนแคทที่ผมแสบร้อนแสบร้อนนี่ mod นี้ ดูจากหน้าปกก็รู้มี Siren Head ที่ผมแสบร้อนกันมาก แสบร้อนมันจะโกรธแค้นกัน แต่วันนี้ผมจะเอาตัวที่มันโหดๆมาสู้ ก็คือแซนนั่นเอง <laughs> มีแค่ตัวเดียวด้วยไม่มีอะไรพวกนี้ มา การ์ตูนแคทจะไหวไหมเนี่ย จริงด้วย การ์ตูนแคทมันจะไหวไหม คือแซนเนี่ย การ์ตูนแคทมันไหวอยู่แล้วล่ะเพราะว่าแค่วิ่งชนมัน แค่การ์ตูนแคทมันวิ่งชนมันก็ตายแล้วเนี่ย ไม่ต้องตีไม่ต้องจับไม่ต้องกระทืบอะไรทั้งนั้นการ์ตูนแคทวิ่งมาชนตายเลย เคยลองมาแล้วนี่คือลงสดๆร้อนๆเลยนะเพิ่งลงไว้เมื่อกี้เนี่ย3 วิที่แล้วมาสร้างแบบเลยตัดคลิปไปเลยแล้วกันโอเคมาแล้ว เจอดีแน่หมายถึงแฟนนะเจอดีแน่ การ์ตูนแคทเอาเวอร์ชันนี้ก่อนแล้วกันนี่เวอร์ชัน V2 การ์ตูนแคท V2 จงออกมาตึงๆสวัสดีครับนี่การ์ตูนแคทวันนี้ผมมีอะไรให้สู้ครับนี่ครับแฟนครับผมไม่เกี่ยวใช่ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
My favorite episode.
ร้องเพลงใส่ด้วย มานี่ดิ จะโหดขนาดไหนเชียว
It's a game of cat and mouse.
แตก <laughs> แต่อันนี้ไม่ใช่การ์ตูนแคทที่มันฆ่าผมไปหลายรอบนะ อันนี้การ์ตูนแคท V2 ส่วนตัวที่มันฆ่าผมไปหลายรอบคือตัวนี้ ชื่อว่าการ์ตูนแคท อ่านไม่ออกครับสับทบ โอ้ ตัวนี้โหดมากจำได้ ขนาดแซนนี่ว่าโหดๆนี่ เพิ่ง นี่ตัวนั้นเพิ่งเสกมานะ แซนอะไรเนี่ย G G B อ๋อ นี่คือ skill ของแซน นี่ เสกมาเยอะๆเลยเสกมาเยอะๆเลยเอาให้โทรศัพท์พังไปเลย นี่ มา นี่ โอ้กระโดดไปตีเลย เอากระโดดไม่โดน กระโดดแค่กระโดดสั้น เฮ้ยชาร์จแล้ว ว้าว วัด ถ้าเราทับคิวไอ้การ์ตูนแคทมันก็ไม่ตายไอ้การ์ตูนแคทมันจะ warp เราไปหาแล้วก็ เฮ้ย แคทตีไม่ได้จังหวะนี้แหละ พี่ครับ ฆ่าไปเลย พี่ครับ พี่คือความหวังสุดท้าย เอาแซนมาด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเหงา <laughs> จริงๆจริงๆถ้าเสกแซนมันก็ตายเหมือนเดิมมาแซนผมเคยลองมาแล้วไอ้การ์ตูนแคทธรรมดามันก็จัดการแซนไม่ได้แล้ว ตื้อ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  เฮ้ย การ์ตูนแคทเริ่มออกฤทธิ์แล้ว โอ้โหตาย เฮ้ย กินอะไร แซนไม่เป็นไรเลยตอนนี้ โอ้ยกินแล้วกินแล้ว งาม การ์ตูนแคทคือเทพเจ้าของบายครับ ไอ้ผมอยากลองอย่างหนึ่งแป๊บนึงนะแล้วก็คือเอาเทพท่านเทพตัวนี้มาสู้กับการ์ตูนแคทโอ้โหไข่แทบเหมือนกันเลยเนี่ย ดูสิไข่มันเหมือนกันแค่สีชื่อไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง มาเทพ ปัง ฮ่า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  โอ้ ท่านเทพจักรวาลแล้ว การ์ตูนแคท การ์ตูนแคท ติดมา เฮ้ยนี่ไง พี่การ์ตูนแคทครับ พี่การ์ตูนแคทกลายร่างเห็นร่างนี้แล้ว การ์ตูนแคทจะไม่ออกฤทธิ์ตอนออกฤทธิ์นี่โคตรเทพ อ้าวพี่การ์ตูนแคทเดินไปแล้ว ยังไงอะตอนนี้ เทพ มันจิ้มมันล่ะ ว้า ตาย ตายตายถึงผมเลยนะตาย การ์ตูนแคททำอะไรเนี่ย การ์ตูนแคทเองทำอะไร ว้า เสียงดังมาก ตูนแคท ผมจะกดเป็นอมตะเนี่ยโอ้ตายรัวๆเลย โอ้ สร้างเซิร์ฟไปดีกว่า <laughs> ทำไมการ์ตูนแคทมันมาหันมาฆ่าผมเองเนี่ย งั้นก็ ตัดคลิปไปเลย นั่นก็คือเอาการ์ตูนแคทมาสู้กับเทพเจ้าไซเลนเฮดนั่นก็คือโนไซเลนนั่นเอง แต่เอาเวอร์ชั่นปกติมาก่อนเพราะว่า เวอร์ชั่นนั้นมันตายเร็วมาก ไม่ได้เร็วหรอก ตายช้ามากเลย เอาเวอร์ชันปกติมาก่อน นะเดี๋ยวให้ดูเสียงด้วย ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกัน <laughs> อย่าติดเลยลิขสิทธิ์นะ ผมไม่ชอบ มา ปักเสียงสักประมาณนี้ นี่คือเวอร์ชันปกติ โคการ์ตูนแคทบ้างแบว แต่ตอนกลายร่างนี่จะเป็นการ์ตูนแคทที่โหดมากมา นี่ What เทพไซเลนเฮดเพิ่งมา ก็การ์ตูนแคทหาย มา เนี่ยเพิ่งมานะ เราได้เทพเจ้าอีกหนึ่งคนละ เฮ้ มานี่ มานี่ นี่ โอ้โอ้ อาละวาดแล้วอาละวาดแล้ว ตื้ออู้อู้ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ยินเสียงเลย โอ้นี่ไงได้ยินละ ได้ยินแต่เพลงการ์ตูนแคทนี่แหละโอ้โห ว้าว อาละวาดแล้ว แป๊บนึง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เพราะว่าหมดเวลาแล้ว ปกติจะถ่ายคลิป8 นาที ตอนนี้เลยมา9 นาทีแล้ว ก็ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วย แล้วข้างหลังนั่นมันอะไรเนี่ย ใครอาละวาดแบบ ทั่วเลยนะ โอเค แล้วคลิปไปเพียงเท่านี้บายบาย ปุ๊บปุ๊บปี้